กลัวผิดหวังซื้อโมอีสแต่ว่าเหมือนพลาสติกเลย เนื่องจากว่าเรานะคะมีจำหน่ายเพชรโมอีสแล้วก็ได้รับคอมเมนต์ประเภทนี้เยอะมากๆนะคะว่าซื้อมาแล้วเหมือนพลาสติก หรือว่าซื้อมาแล้วนะคะเป็นรอย ซื้อมาแล้วไม่เล่นไฟ ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเพชรเนี่ยมีเหลี่ยมที่แบบว่าค่อนข้างด้านหรือว่าค่อนข้างคมนะคะ อย่างที่เค้กแจ้งไปนะว่าเพชรโมอีสเนี่ยมีหลากหลายเกรดมากๆ ส่วนมากควรจะ concern แค่ว่าอยากได้เพชรที่มีใบ cer ต้องบอกกันว่าใบ cer เพชรโมอีสไม่เหมือนใบ cer ของเพชร Natural Diamond นะคะ ใบ cer Natural Diamond เนี่ยเขาจะมีการ grading เพชรคือเหมือนกับจัดลำดับของคุณภาพเพชรว่าอันนี้สวยไม่สวย แต่ว่าเพชรโมอีสเนี่ย ใบ cer นะคะแค่เป็นการบ่งบอกว่าเพชรชนิดนี้เป็นเพชรโมอีสนะคะ มีการบอกไซส์แล้วก็มีการบอกสีเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเป็นการสีแบบประมาณการ ดังนั้นเนี่ยการที่จะซื้อเพชรสวยไม่สวยนะคะ ให้แนะนำเลือกร้านที่ดูเพชรเป็นนะคะ ไว้วางใจได้ แนะนำว่าถ้าสมมติว่ามีหน้าร้านก็คนที่ดูเพชรเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูได้เพชรโมอีสเนี่ยมีความเหมือนกับเพชรแท้ไหมเค้กมองว่าเหมือนนะคะ จากประสบการณ์การทำงาน แล้วก็การที่ขายเพชรมาเป็นระยะเวลายาวนาน ไม่งั้นเนี่ยหลายๆคนหรือว่าหลายๆร้านหรือว่าช่างหลายๆคนอาจจะบอกว่าเพชรโมอีสเนี่ยมีการสั่นสะเทือนวงการเพชรแท้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเพชรโมอีสที่สวยๆเกรดดีๆ แล้วก็เหลี่ยมสวยๆอะค่ะ จะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเพชรแท้มากๆ แต่ถ้าเป็นเพชรโมอีสที่เกรดปกติ หรือว่าเกรดที่ไม่สวยอะค่ะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือแยกออกแล้วนะคะ ใครที่รู้สึกไม่สบายใจนะคะ แนะนำได้เลยค่ะ เลือกเพชรพันตรานะคะ รับประกันเปิดกล่องเทียบเพชรแท้ไม่เหมือนยินดีคืนเงินนะคะ เรามีการรับประกันหลังการขายและที่สำคัญมีบริการรับ turn สินค้าด้วยค่ะ ซื้อเอาไว้นะคะ เงินก็ไม่หายไปไหน สามารถที่จะเก็บมาไว้ turn ได้ในอนาคตค่ะ